ไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะดูดู นี่จ้ะ เนี่ย ดูเต็มเลยอะ อ้าวมองไม่เห็นอีก มาเลาะหนูจ้า <laughs> ต้องติดไว้ไหมเนี่ย จะได้เห็นลุง เออ เปิดแฟลชอยู่นี่หว่านี่หนึ่งกรงไปแล้ว ไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้อะไร เก็บกลับบ้านจ้ะ ไปไกลจัง อะไรนะ ไปก็ไป ไม่ได้ยินจ้ะที่ไปเนี่ย ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มแล้ว เสียงลมได้ยินไหมจ๊ะ ลมนอกทุ่ง โว้วอันนี้เขาบอกว่าเขาดักไว้สามกรง กรงที่สองบัวให้บุ๋มถือเหรอ <laughs> โอเค อันนี้หนูแผงใช่ไหมเนี่ยเอก หนูแผงจ้ะ หนูแผงกับหนูพุกไม่เหมือนกันนะจ๊ะ หนูแผงกับหนูพุกเนี่ย อีกกรงนึงอยู่นะ เราก็จะได้พาเพื่อนๆ <laughs> ทุกคนมาเลาะหนูกับเราด้วยนะจ๊ะ โอ้โหน้ำพุทราโอ้เขียด นู่นบ้านเราอยู่นู่น ไฟเนี่ย นี่กรงที่สามจ้ะ ดักไว้สามกรงสามกรงใช่ไหม กลับบ้านได้จ้ะ ติดหนึ่งกรงโอ้ข้างนอกลมเย็นมาก ในบ้านทำไมร้อนจัง เออ ตัวใหญ่อยู่ ครึ่งโลซะมั้งเนี่ย ถืออยู่เนี่ย ครึ่งโลซะมั้ง ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ พอได้อยู่ นี่ไงรูเบ้อเร่อเลย เขาละ <laughs> นึกว่าขุย นึกว่าขุยหนู กบ กบ
งูดิ เนี่ย
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
โอ้โห เดี๋ยว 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 ซูมก่อน อ่ะ มันจ่อมเมื่อกี้เนี่ย
กบมันโดดไปแล้ว
อ๋อ มันจะกินงู อ่ะ ดู ดู นี่จ้ะ
งู
งูอะไรเนี่ย
งูไอ้สอ
งูสิง
ไอ้สอ
งู อ่ะ ไอ้สอกับงูสิงไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
อ่ะ นี่จ้ะ ผมว่ากบมันโดดหนีจ่อมเลย <laughs> งูจะกินกบ ตัวเบ้อเร่อด้วยสิ
เหมือนมันน่าจะมีอีกหนู แต่ไม่ได้เดินดูแถบนี้เลย
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ทำไมพี่ตาดียังไม่เห็น
ก็เนี่ย สามตัวน่ะนะ
ไหนวะ
ก็นั่นน่ะ สามตัวน่ะนะ
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันนอนอยู่ มันนอนอยู่
เนี่ย เกลื่อนเลยนะ
ไหน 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 ไหน
เนี่ย ไม่เกลื่อนเหรอ
เออ เห็นตาแล้ว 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 เนี่ย เห็นตาไหมจ๊ะ
ดูเนี่ย เนี่ย เนี่ย
สามตัว
ห้าหกตัวเนี่ย
นู่น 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 ต้องเห็นตามัน
ตัวนี้ห้าหกตัวเนี่ย
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นตาแล้ว เห็นตาแล้ว ตามันมองอยู่ ตามันมองอยู่ เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ โอ้ เนี่ย พอพี่เอาไฟออกอะ เห็นเลย ตาเรืองเลยอะ
เนี่ย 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 ดู
พี่เอาไฟหลบสิ พี่เอาไฟหลบ
นี่ ดูในนี้นี่
เออ เห็นแล้วเนี่ย พอพี่เอาไฟหลบนี่เห็นเรืองเลยตามันเนี่ย เนี่ย ดูเต็มเลยอะ เขียดอะ เนี่ย
นี่ นี่ มาดูนี่
ผมเห็นแล้ว พอพี่เอาไฟหลบ พอพี่เอาไฟหัวหลบอะ เห็นเลยเนี่ย
อ่ะ มาดูนี่
ก็บอกว่าเห็นแล้ว
เยอะพอไหมเนี่ย
อ่ะ เอา เนี่ย เห็นไหม พอพี่เอาไฟหลบอะ พี่เอาไฟหลบสิ นี่ นี่ เนี่ย ตาเรืองหมดเลยเนี่ย เนี่ย ดูสิ ตาเรืองหมดเลยเนี่ย กบนะจ๊ะเนี่ย เนี่ย ตาเรืองอยู่เนี่ย
กบไหนอะ เขียด
เอ้ย ไม่ใช่ เขียดจ้ะ เนี่ย ตาเรืองแสงอยู่เนี่ย ตาเรืองแสง
โอ้เป็น10ตัวเลยมั้งอีก
เยอะเยอะเยอะ ไอ้ในนี้เนี่ยมันเป็นร่องนะจ๊ะเนี่ยร่องน้ำเขา คือดินมันยังเปียกดินมันยังชื้นอยู่ใช่ไหม มันก็เลยมีกบเอ้ยมีเขียดโอ้พูดเป็นกบไปเรื่อยเลย สามกงจ้ะมาเป็นเพื่อนเขากลับบ้านได้ <laughs>
เดียวกัน
ได้ตัวเดียว
ไม่ได้
อ้าวขับสิ มาเป็นเพื่อนก็คือมาเป็นเพื่อนไม่ใช่ว่ามาเป็นแฟนคลับที่ไหนล่ะ
น่าจะอีกสักตัวนึง
ไม่เอาพอแล้ว
ไม่ได้ไฟมา
กลับบ้านได้จ้ะ กลับบ้านกัน บรรยากาศนอกทุ่งนะจ๊ะเนี่ย นอกทุ่งก็คือนอกหมู่บ้านอยู่กลางทุ่งนาจ้ะ กลับบ้าน แถวนี้ก็จะเป็นนานาหมดเลย หมู่บ้านก็จะอยู่ทางโน้นทางไฟนู่นน่ะ